ก็ น้อม กุศลเข้ามา ในทุกๆคนนะ เราก็ได้สร้างกุศลอีกหนึ่งวัน การสร้างกุศล คือการดูแลธาตุขันธ์ดูแล รูปนามนี้ คือรูปนามนี้ก็ อยู่กับ เรามานาน งั้นเราก็ ต้องดูแลเขา ดูแลแล้วก็ขณะที่ดูแลเราก็ศึกษาไปด้วย ศึกษาเข้าไปด้วย แล้วก็ ตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เราได้กุศล รูปนามนี้สามารถทำให้เราเข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้ รูปนามนี้ทำให้เราเป็นมหาเศรษฐีได้ แต่รูปนามนี้ก็ทำให้เราทุกข์ได้ รูปนามนี้ทำให้เราสุขก็ได้ ฉะนั้น เรามี เรื่องของระบบวิชานะวิชา ในระบบ MSR แล้วเนี่ย เราก็จะไม่ไปทุกข์กับรูปนามนี้ เรามีแต่ว่า จะอิงอาศัย รูปนามนี้ ให้ นะ ไปในทางที่ สำเร็จ ในทางโลกและก็สำเร็จในทางธรรม คือเราต้องอาศัยนะต้องอาศัย อย่างน้อยต้องอาศัยอายตนะต่างๆอาศัย อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะ แล้วก็อาศัยความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย แล้วก็ หลายอย่างนะ งั้น เราก็ น้อมกุศลเข้าไปเนี่ย แล้วก็ธาตุ ในธรรมธาตุในร่างกายเราเนี่ย ที่เขาถูกฟอกเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมธาตุที่เป็นกุศลใช่ไหม ฉะนั้นส่วนใหญ่ความคิดต่างๆในแต่ละวันก็จะเป็น ความคิดที่เป็นกุศล เนี่ย เมื่อกุศลมันมากกว่าอกุศล มันก็จะทำให้เรา สำเร็จ ในเรื่องทางโลก สำเร็จด้วย แบบที่เป็นกุศลน่ะนะไม่ได้สำเร็จด้วยที่เราไป โกงใครมาไปขโมยใครมาไป มันไม่ใช่ คือสำเร็จแบบที่เป็น กุศลนั่นแหละนะ ก็คือทำกุศลให้ถึงพร้อมนั่นแหละ นะแล้วก็ พยายาม อย่าไปสร้างสิ่งที่เป็นอกุศล แล้วก็ทำใจให้ขาวรอบ ตรงนี้ นะตามโอวาทปาติโมกข์ เดี๋ยววันนี้ใครมีอะไรสัก สองคนเนาะ